London,
ลอนดอน
center of the world,
ศูนย์กลางของโลก เมืองแห่งความมั่งคั่งและโอกาสสำหรับใครบางคน
a city of wealth and opportunity for some,
ผล ประโยชน์และความสมมสำหรับคนบางกลุ่ม
exploitation and squalor for others.
I wish that I was in your shoes.
เมืองแห่งนี้มีความดำมืดซ่อนอยู่ข้างใต้
This city and its dark underside, it's there for the taking.
สถานที่ที่ต้องถูกชำระล้าง
And I know just the person to help me.
และ ฉันรู้จักใครบาง คนที่จะช่วยฉัน
No matter how rich our foes,
ไม่ว่าศัตรูของเราจะมีมากเท่าใด
The man is clearly an anarchist.
no matter how deadly,
ไม่ว่าจะต้องตายกันอีกสักแค่ไหน
Your move, Jacob, my dear!
we will not fail.
พวกเราจะไม่ยอมแพ้
Assassin Christmas. With every swing of my fist, I'll break their control.
ทุกกำปั้นที่ฉันเหวี่ยงออกไป ฉันจะหยุดการครอบงำของพวกเขา
And together,
และด้วยการร่วมมือพวกเราจะกู้ลอนดอนคืนมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่วันที่สดใสกับอากาศที่
we'll take back London.
วันที่เบิกบานกับอากาศที่สดใส ก็ต่อนะครับสำหรับ Assassin's Creed Syndicate ใน part ที่ 30 กันแล้วและตอนนี้เราจะกลับมาทำภารกิจในเนื้อเรื่องหลักนะครับโดยเราจะมาเริ่มกันที่ Sequence 7 ในตอนแรกนะครับในชื่อตอนที่ว่า Playing นะครับ Politics นั่นเอง ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการเมืองสักอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ได้เวลาไปลุยพร้อมกันแล้วครับกลับสู่เรื่องหลักไปลุยกันเลยเย้ อ้าวภารกิจนี้ได้เล่นเป็นเจคอบครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับคิดถึงมากพี่เมื่อไหร่จะเล่นเจคอบสักทีนี่นะฮะน้องตอนนี้เนื้อเรื่องหลักเล่นตัวไหนคือไปตัวนั้นเลยนะครับมีอะไรครับมาแล้วครับเจคอบ
All right, B.
เอาละบี
Who are you and what's your game?
นายเป็น ใครและกำลังเล่นเกมอะไร ผมว่านะครับบีไม่ได้เล่นเลยฮะตอนนี้ผมนี่แหละเล่น <laughs> คือเล่นเกม Assassin's Creed ใช่ไหม หรือว่าบีจริงๆแล้วแอบไปเล่นแบบมาริโอบีน่าจะ Bomberman ป่ะแหมแต่ละเกมนี่มันเก่าซะเหลือเกินโอเค จริงๆตอนนี้มี skill อะไรมาอัพใหม่เยอะแยะนะครับแต่เอาเป็นว่าช่วงนี้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะครับปฏิบัติภารกิจนี้เสร็จก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่ง โอเคสรุปเริ่ม sequence 7ในภารกิจเป็นตัวเจคอบเลยนะฮะ ตอนนี้เราต้องไปยัง Sinopean Club นะครับ มีตำรวจเฝ้าตรงประตูไม่แน่ใจว่าตำรวจจะหาเรื่องเราหรือเปล่านะครับเอาว่าเพื่อความปลอดภัย ไปทางบนหลังคาดีกว่า โอเค เอาละครับมาถึงจุด quest แล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องลงไปข้างล่างนะครับแต่มียามเพียบเลยเนี่ย มันจะเป็นปัญหากับเราไหมเนาะ ผมว่าเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เรา ให้เขาฆ่ากันเองดีกว่า คือผมไม่แน่ใจว่าพอลงไปจุด quest แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาดูเขาต่อยตีนั่น โอเคอ้าวทางขวามีคนมาเสริม เอามาอีกคนนึงเฮ้ยแต่ว่าทำไมตัวที่แบบว่าเป็นคนที่โดนยามันอึดนี่เลยเนี่ยอึดมากเลยอ่ะมันจะเก็บ3นะมึงเนี่ย โอ้โห ได้ไหมไม่ได้ครับน่าจะตายก่อนถ้าผมไม่ยิงอ่ะนะ สรุปเข้าได้แค่ double kill นะครับไม่สามารถได้ triple kill ไปได้ โอเคทางซ้ายมือเรียบร้อยนะครับเหลือรอทางขวา โอเค ตายยัง ไปครับยืมกระโดดลงหน่อย จึก และถึงจุด quest พอดีและไงต่อครับเอ้าให้ spy เหรอยังไงเนี่ย spy นายกเทศมนตรีนะครับโดยห้ามฆ่ายาม โอเคแต่ยามตายหมดแล้วมั้งเฮ้ยมีคนชี้นิ้ว เราตรงนี้เนี่ย
Well, if it isn't my dear old chum, Mr.
โอ้สุดยอด
Disraeli.
เอาล่ะท่านนั้นไม่ใช่เพื่อนเก่าของ มิสเตอร์เดลี่นะครับ
Now, Prime Minister, which of your friends is about to stab you in the back?
ที่เป็นนายกก็แสดงว่า สหายคนนี้คงมีอะไรเด็ดๆนะ การคอร์รัปชันในขั้นตอนสำคัญของการปฏิรูปรัฐบาลของเรา ถ้าเสียงข้างมากของพรรคยังปล่อยให้มีการกำหนดผลเลือกตั้งได้แบบนี้เราจะแทบเรียกตัวเองว่าเสรีไม่ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีตำรวจมา กำแล้วครับ งั้นถ้าเราจะยอมให้เรื่องไปถึงศาลนะอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เช่นเดียวกับนายแหละเกรสตัน นายจะโยนตัวเองไปเกี่ยวข้องแต่สุดท้ายนายจะต้องยอมจำนนต่ออำนาจเอากำแล้วตำรวจเดินมา โอ้พระเจ้าดิสราลีนายนี่มันช่างโง่จริงๆฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้นายลากรัฐบาลลงเหวหรอก ไม่อย่างแน่นอนนี่นายอยากให้เราปกครองกันแบบเผด็จการกันเหรอ ไอ้บางทีในขณะที่เราทำแบบนี้มิสเตอร์เกรนสตันเราอาจจะสามารถยกเลิกรัฐธรรมนูญและเรื่องยุ่งของราชวงศ์ได้ไอ้ช่างแกเถอะ <laughs> แค่ เพราะฉันไม่อยากเห็นรัฐบาลตกอยู่ในมือของความยุติธรรมแกถึงกับกล่าวหาเรื่องนี้กันเลยกันเหรอ ไอ้ฉันไม่ทนต่อไปอีกแล้ว งั้นฉันจะลบล้างข้อเรียกร้องนั่นซะสวัสดีลาก่อน บทสนทนาจบด้วยความรวดเร็วครับแปลไปหนีตำรวจไปด้วย โอ้เบนจามินดิสเรลี่ครับใช่จริงด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเจ๊ทำไมเดินซิกแซกกันเจ๊ตาค้างเลยบีฉันคิดว่าใช่นะ โอเค สรุปจากบทสนทนาเมื่อกี้อารมณ์ประมาณว่าคนหนึ่งเขาจะแบบว่าให้รัฐบาลไปอยู่ในน้ำมือของกระทรวงยุติธรรมนะครับอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่เอานะครับเฮ้ยไทเกิลเรียบร้อยครับด้วยความรวดเร็ว
Pleasure to meet you.
ดีใจที่ได้เจอนายนะบี
B.
อะไรฉันชื่อเฮอร์เบิร์ต
Then why are you following the Prime Minister?
งั้นทำไมถึงสะกดรอยตามนายกเลย มันก็แค่ทำตามหน้าที่น่ะมีคนจ่ายเงินให้ฉัน อ้าวเฮ้ย โอ้ยเจอ snipe เก็บ นี่มันหนัง แอคชั่นเลยครับ สารเลวเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วให้ไปจับ snipe นะโดยที่ให้หลบกระสุนที่เขายิงมาด้วยนะครับ กำและกำลังจะสืบเรื่องการเมืองเลยคือมันมีอารมณ์เหมือนว่าคนหนึงเขาจะพาเนื่องจากมีการคอร์รัปชันในหน่วยงานในพรรคนะครับเฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อน ว้าว หลบ เอ้โอเคกดสามเหลี่ยมรัวๆเลยเมื่อกี้แต่มันไม่ยอมให้ขึ้นสักทีนะครับเฮ้ยฟึบยังไม่ได้ยังจับไม่ได้เอากำแล้วเฮ้ย ไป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  ฮึบฮึบฮึบโอ้วิ่งเร็วเลยทีนี้สามเหลี่ยมมายังรออยู่เนี่ย โอเคหลบได้ดีครับหลบแบบดิจิตอลเลยนะถ้าหลบแบบอนาล็อกมันจะไม่โดนนะครับต้องหลบแบบดิจิตอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยกำเลยเฮ้ยนิดเดียวเมื่อกี้ตกลงไงตกลงไงเอากำเฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรนี่ <laughs> กดโอรัวๆไม่ติดนะครับ กำแล้วหรือมันไม่ให้ผมกด หรือมันต้องให้ถึงจุด quest ก่อนยังไง ฟึบเอาถึงแล้วให้ฆ่าเลยทีนี้ให้ต่อสู้มาจะมาจะมวยก็มา ซึบ สวยครับสวยครับไฟเลยไฟเลยไฟเลยนี่แน่เรียบร้อยตาย เอ้าไม่ได้ตายนี่ เอากำเลย ให้ตายเถอะแกมาจากไหนเนี่ย
Well, I was born in Crawley, but that's by the by.
ฉัน เกิดในคอรี่แต่เชื่อมันเถอะ
Who are you working for?
แกทำงาน ให้ใคร
I never got his name.
ฉันไม่รู้จักชื่อเขาหรอก
Old chap, big moustache, wore some kind of uniform.
เขาดู แก่ๆหนวดเฟิ้ม สวมเครื่องแบบอะไรสักอย่างน่าจะทหาร
Hussars, maybe.
What's his game?
มานะเขาต้องการอะไร
Please, you'll kill me.
ได้โปรดเขาต้องฆ่าฉันแน่
Well, a three-story drop will shatter your legs and send you to the workhouse.
และการหล่นจากตรง นี้ อาจทำให้แก ขาหักและส่งแกไปสถานสงเคราะห์คนอนาถาได้เลยนะ
Difference is you can run from it.
My lad's going to attack the Prime Minister's carriage on the way to Parliament.
พรุ่งนี้เพื่อนของฉันจะ โจมตีรถม้าของนายกขณะเดินทางไปรัฐสภา
Perfect.
Perfect โอ้โหแปลเหนื่อยเลยทีเดียว <laughs> โอเคจบลงแล้วนะครับภารกิจ Playing Politics โอ้เป็นเรื่องเกมการเมืองจริงๆด้วยนะฮะคือตอนนี้เหมือนว่าจะมีคนไปสังหารนายกนะครับในขณะเดินทางไปรัฐสภาโอ้สุดยอดโอเค ตอนนี้น่าจะได้เวลาไป หานายกนะฮะว่าแต่ว่าเราต้องไปภารกิจในเนี่ย อันนี้มั้งเนี่ยใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ The Bodyguard น่าจะใช่นะผมว่าเพราะว่า จะมีคนสังหารนายกใช่ไหมฉะนั้นก็ต้องแบบมีบอดี้การ์ดนิดนึงนะครับไม่ใช่บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมเนี่ยอันนี้บอดี้การ์ดหน้าหล่อโอเค เฮ้ยว่าแต่ก่อนอื่นแหม ขอไป up skill นิดนึงเพราะว่าไม่เล่นเจคอบนานแล้วโหมี26 point พระเจ้าช่วยเอ้ยเดี๋ยว up skill นี้เสร็จก่อน อันนี้ครับข้างล่างนี่ ทำไมไม่ได้อ่ะ โอเคได้เลยครับ Fist Strike นะครับเป็น skill หมัดขั้น2 up เต็มไปเลย ต่อไปฮะ skill ฝั่งเจคอบที่ต้อง up เลยนี่คือ Gunslinger นั่นเองก็คือเจคอบจะเคาน์เตอร์เข้าที่หัวโดยอัตโนมัตินะครับ เป็น skill โกมากใช้ได้เฉพาะเจคอบด้วยนะฮะ เรียบร้อย level up เป็น9เลยอย่างนี้ใส่ของใหม่ได้แน่นอนครับ เป็นไงล่ะไม่ได้เล่นนานเนอะมาเพียบเลยนะครับScavenger นะครับก็อารมณ์ประมาณว่าได้ของเพิ่มมากขึ้นในเวลาที่เราไปหานะครับเพิ่มของอะไรเพิ่มจำนวนของ อันนี้เป็น driver ก็ รถม้าจะเหมือนกับ ได้รับ damage น้อยลงนะครับแล้วก็จะไม่ช้าในขณะที่เราขับขี่นะครับเวลาโดนกระแทกอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้เป็นแบบว่ารถม้าจะ สร้างความเสียหายเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับ damage ลดลงเอ้ยผมว่าอันนี้เจ๋ง รถม้าได้พังช้าลงนะครับ โอเค Demolition Derby เสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่เอาอ่ะอันนี้ดีกว่าเพิ่มของนี่มาค่อนข้างออกจะแนวงกเลยตอนนี้ <laughs> โอเค Scavenger Level 1นะฮะแล้วก็ Scavenger Level 2 คือกล่องหลังๆมันจะน้อยลงแล้วแหละจริงๆ skill นี้มันน่าอัพตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็อันนี้แล้วกันนะ skill Stealth นะครับพอปะพอ Stealth ขั้น 2 ครับ โอเค คือเจคอบเนี่ยไม่ได้สาย stealth หรอกแต่ว่ายังไงก็ต้องอัพอ่ะแต้มเหลือแล้วฮะก็มาอัพนี่เลยนะครับ Driver เอาไว้ชนเอาไว้ชน โอเคเรียบร้อยเหลือแต้มเดียวเท่านั้นนะครับ skill ก็น่าจะครบแล้วหูเร็วมากแสดงว่าเกมนี้เลเวลตันที่10นะฮะต่อไปดูของแป๊บหนึ่ง ต่อไปดูอาวุธเลย เลเวล9แล้วใช้มีดได้แรงแน่นอน อันนี้เลยไหมอ่ะอันนี้เลยนะครับ craft เลย Eagle เลยปึ๊บโอเค Eagle Splendor Cookie นะ ปึ๊บ ติดตั้งเรียบร้อยมาอัปเกรดครับ เงินมีตั้ง 20,000 กว่าพระเจ้าจอร์จนี่ถ้าเกิดกลับไปที่รถไฟน่าจะมีเงินในคลังน่าจะเยอะพอสมควรแล้วล่ะ อ่ะโอเคครับอัปเกรดเสร็จเรียบร้อย firearm ปืนพกนั่นเองอันนี้ก็บอกใหม่โอ้แรงกว่าเดิมเยี่ยม อัปเกรด 4,500 ฮะโอ้โหปืนคลิปทองนะพระเจ้าจอร์จ สุดยอดจริงๆเข็มขัดครับ โอ้ ใส่อันนี้ได้แล้วนี่อ่ะเลเวล9ฮะ โอเคแต่ยังไม่อัปเกรดนะครับขอเก็บตังค์ไว้ก่อนมือยังหมื่นกว่าแล้วเดี๋ยวอัพเสร็จเดี๋ยวจะไม่พอเป็นเข็มขัดไอ้นี่แหละของแจ็คข้อเท้าสปริงนะครับ โอเคเสร็จแล้ว แก๊งอัปเกรด เอาอะไรดี เดี๋ยวนะเอาฝั่งที่มันเพิ่มตัวเด็ดๆอ่ะเอาฝั่งนี้เลยนะครับอ่ะ โอเค เพิ่ม Rook Watcher หน่วยมีปืน อันนี้ใช้ 5,000 โอเคไม่อัพละเก็บไว้ก่อนมีเงินติดตัวไว้สักหน่อยนะครับ โอเคไปลุยกันต่อเลย เฮ้ยมีขโมยมีขโมยได้ตังค์เพิ่มมาดีเลย เฮ้ยตังค์เพิ่มสับนี่แน่เรียบร้อยครับ อ่ะ ช่วงระหว่างนี้อย่าบอกว่าต้องวิ่งไปเองไม่เอาดิต้องนั่งรถม้าไปครับโอเค ก็คือจริงๆแล้วในภารกิจของเจคอบในเรื่องหลักเนี่ยค่อนข้างจะเกี่ยวพันกับ คนที่มีอยู่ในจริงๆในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษนะครับโดยที่ คนที่เดินหนีไปที่ชื่อเบนจามินดิสเรลี่เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนคนที่มีชื่อในบทสนทนาผมไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าใช่พี่วิลเลียมเกรสตันหรือเปล่านะครับอันนั้นก็เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเหมือนกันนะครับก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยในไทม์ไลน์เนี่ยเกรสตันเป็นก่อนนะครับแล้วก็ ดิสเรเนลี่เนี่ยมาเป็นนะครับหลังจากนั้นเกรซันกลับมาชนะอีกนะครับก็อารมณ์เหมือนว่าผลัดกันแพ้กันมาชนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมันไส้ผมขึ้นไปนี่เลยจึ๊ก โอเคเสร็จไปหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเจ้าไม่ ไปต่อแน่เราหลอกให้เขาลงรถมาเราก็ไปแล้ว100 กว่าเมตรเพียบเลยครับข้างหลังนี่เพียบไปหมด ฟึบนี่ดริฟเข้าซองด้วยตืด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 นี่มัน Need for Speed ชัดๆเลยโอเค รถม้าขับเองป่ะเอ้ยเลี้ยวเองโอเคเยี่ยม มาเลยมาเลย รออยู่เนี่ยโอเคอย่างนี้เลยกันครับ เคว้งใส่ม้าทีเดียวจบ ไปขับต่อเอาถึงแล้วนี่เบรกดีครับจะรอใครมาตัดริบบิ้น โอเค เดี๋ยวลาขึ้นไปข้างบนแล้วเอ้ายังไม่ตายอีกซึบแทงไม่ได้เอาลงรถม้ามาลงรถม้ามา เอาช่างมาเลยครับไปละบาย เหมือนภารกิจจะอยู่ด้านบนนะเนี่ย โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันตึกรัฐสภาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฟึบ โอเค เอ้ายิงสลิงนี่เหรอโอเค จะกระโดดลงก็ไม่ดี โอเคฮะทำไมจุดรับ quest มันอยู่ตรงเสาเนี่ยพระเจ้าจอด นี่มันสอดแนมอะไรหรือเปล่าโอเค มาลุยกันเลยครับสำหรับภารกิจ The Bodyguard หน้าหล่อนั่นเองไปลุยกันเลย
So much for the house call.
ในบ้านคงไม่ดีแน่นะครับฉันจะต้องหาทางไปที่รถม้านั่น คือไอ โอเคคือไอ house call นี่มันหมายถึงแบบบ้านที่มีการเรียกหมอมารักษาอารมณ์ประมาณว่า มันจะเกิดคือมันจะเหมาะสำหรับคนรวยสมัยก่อนอ่ะคือคนรวยในประเทศอังกฤษสมัยก่อนจะชอบ ไม่ชอบไปโรงพยาบาลนะครับชอบเรียกหมอมารักษาที่บ้านซึ่งไอ้บ้านที่เวลาหมอมารักษาเนี่ยเขาจะเรียก house call นะครับซึ่งก็คือสถานที่นี้แหละ สรุปง่ายๆนายกรัฐมนตรีของเรานะครับดิสเรลี่เนี่ยมา รักษานะครับที่บ้านหลังหนึ่ง ผมว่าต้องฆ่า ทหารตำรวจสองคนนี้นะครับเพราะว่าไม่มีทางที่จะลงไปโดยไม่ถูกตรวจพบแน่นอน ว่าแต่ว่าโอเคเยี่ยม อู้หัวโขกกันเสร็จครับ อ่ะเข้าทางนี้เลยนะ เข้าไปในรถม้าครับลุยเลยปึ๊บเข้าไปพบนายกแบบเป็นการส่วนตัว โอเค
What's the meaning of this?
นี่มันหมายความว่าไง
Who the devil are you?
แล้วนายเป็นใครเนี่ย
Prime Minister, I'm your new bodyguard,
ท่านนายกผมคือบอดี้การ์ดคนใหม่ เจคอบฟราย
Jacob Frye.
I wasn't informed of any new bodyguard.
เอ้ยฉันไม่เห็นได้รับแจ้งเลยว่าจะมีบอดี้การ์ดคนใหม่แล้วนาย
Who's your commanding officer?
สังกัดใครล่ะพ่อหนุ่ม
Let the boy speak, Dizzy.
ให้พ่อหนุ่มได้พูดก่อนสิดิซี่
Madam, apologies.
ท่านหญิงต้องขออภัยด้วย
We've learned of a threat on your life,
แต่เรา ได้รู้มาว่ามีภัยคุกคาม
and the Met thought it best to move
และคิดว่าจะดีกว่าถ้ารีบหนีซะตอนนี้
Threat?
ภัยคุกคามภัยคุกคามแบบไหนอะ
That sort.
แบบนั้นไง
If you excuse me a moment.
และผมต้องขอตัวสักครู่นะครับ สุดยอด เอ้าโอ้โหยิงกันอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวห้ามให้รถม้า เลือดต่ำกว่า 50% กำแล้วฮะเฮ้ยเยี่ยมยิงถูกพอดีจัดเลยครับซืบเข้าไปซืบเข้าไปเฮ้ยหลบด้วยดิจิตอล ยังไม่ตายเหรอตายดิตายดิ เคลื่อนเข้าไปโอเคปึ๊บกระโดดครับ ปึ๊บนี่มาแบบดิจิตอลฟึบ ซึบยิงไม่ถูกกันนี่พี่เจ๋งสไปเดอร์แมนยังเรียกป๋าเลยขอบอก งามแต่เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ลงด่วนลงด่วน ลงด่วนมาแล้วโอเคปึ๊บอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่เนี่ยฟรีดาวลงไปแล้วครับเฮ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป ฟึบนี่เนี่ยปาเข้าก่อนเคกันตัดจังหวะ สวย ตายหนึ่งเฮ้ยเคาน์เตอร์เจอบีดแล้วเวล9เข้าไป สวย เอ้ยอย่าเพิ่ง จะฆ่า2โชว์ท่านผู้ชมซะหน่อยไม่ไหวเลยนะเนี่ยโอเคครับ มีอีกเปล่ามีอีกเดี๋ยวปืนยิงเลยนะอ้าวมาแล้วเยี่ยมเดี๋ยวเราใช้ไฟอาร์มันใหม่ครับ นี่เขาเรียกว่าอังยี่2499อันธพาลครองเมืองสวยฮะเรียบร้อยมาอีกเปล่าโอเคตัดเข้ากระสีนกำลังมันเลยทีเดียวดูสินี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้ยช้าก่อนใต้เท้าเดี๋ยวนะทำไมท่านนายกใส่สร้อยคอเกินเด็กฮิปฮอปนี่ไม่รู้เนี่ยโอ้โหทองมัน10 บาทเห็นจะได้นะตรงคอท่านนายกเนี่ย อ้าวเจคอบกำลังนัวตรงนี้ โอ้ถอนหายใจเลยครับงานเข้าเลยพี่น้อง เฮ้ยเอานายกกลับมานี่ก่อน <laughs> โอเคฮะนี่เวลาไล่ตามนายกแล้วโอ้พระเจ้าช่วยเกิดการภารกิจแย่งชิงตัวประกันอึดซึบ อ้าวเลี้ยวไหนเลี้ยวไหนเลี้ยวขวาเหรอโอเค โอ้ยเวลาต้องต่ำกว่า1 นาทีด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลี้ยวไหนเลี้ยวไหนโอเคเสร็จพอดีปึ๊บแซงเข้าไป เรียบร้อยครับตายแล้วปึ๊บ ภารกิจ challenge นี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับต่ำกว่า1 นาทีแต่ว่าตอนนี้ รถติดครับรถมาติด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักครู่นะฮะ ปึ๊บ ลองยิงลองยิงดิ สวยสวยโอเค ไม่ได้แอมฮะไม่ได้แอมขับหนีโลดขับหนีโลดโอ้ยังมีอีกยังมีอีกเปลี่ยนเป็นมีดก่อนปืนจะหมดแล้ว ยังไงยังไง ซึบ ซึบเข้าไปเยี่ยมยังไงอีกมีอีกเปล่ามีอีกเปล่ายังมีอีกหนึ่งคนเฮ้ยมันรถตำรวจดิตำรวจไม่คุ้มกันนายกเหรอเฮ้ย ปาใส่เดี๋ยวแล้วปาใส่เดี๋ยวเอากลับ เฮ้ยนั่นไงตัวว่าแล้วตัวว่าแล้วโดนตำรวจกระชากคอกินยาเลย แทงก่อนเอ้ย ตีแหละสวยครับเยี่ยมเฮ้ยหลบกันดิ ไอ้เดี๋ยวปา จึ๊ก ไอ้มีดหมดอีกปืนยิงกันแล้ว โอเค ขวาไปมานี่มาฮึบซึบ ขยี้แขน ทำไมนานจังเดี๋ยวรถนายกวิ่งแล้ว โอเค โอ้ ยิ่งกว่าหนังแอคชั่นอีกคุณพระเอาแล้วมีตามมาอีกเหรอของหมดแล้วเนี่ย หมดสิ้นทุกอย่างปืนเปิดเหลือแต่ระเบิดควันโอเค ภารกิจนี้เป็นที่หนังแอคชั่นชัดๆ โอเคครับคุ้มกันรถม้าแล้วไงต่อคุ้มกันไปไหนอะ บอกแผนที่ดีไปตรงไหน โอ้ยเหนื่อยพากไม่ทันเลยเนี่ยเมื่อกี้โอเคแต่ก็มาซีนโอ้ยหายใจจะเป็นทั่วท้อง โอเคเหมือนจะวนกลับมาที่บ้านหลังเดิมนะฮะ ไอ้บ้าเครสตันไอ้สารเลวนั่นมันจะต้องชดใช้เรื่องนี้
Thank you.
ขอบใจ
What do you intend to do about Gladstone, young man?
แล้วเธอ จะทำยังไงต่อกับเกรนสตันนะพ่อ หนุ่ม
I assure you, Madam, Gladstone is innocent in this.
ผมขอ ยืนยันครับท่านหญิงเก รนสตันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
But he tried to kill my husband.
แต่เขาพยายามจะฆ่าสามีเดียนนะ
Well, we'll look into Gladstone.
เราอาจต้องเข้าใจเกรนสตัน ก่อนบางที
Perhaps you can help me with another inquiry, madam.
คุณอาจจะช่วยผมในการ สืบสวนนะท่านหญิง
A gentleman with ties to Parliament, older, wears cavalry uniforms and has a large mustache.
สุภาพบุรุษ ที่มีความเกี่ยวพันกับรัฐสภาดูแก่ๆหน่อย สวมเครื่องแบบกองทหารและหนวดเฟิร์มเนี่ย
You seem like a rough and ready sort of fellow, Mr.
เธอดูเป็นพวก เกเรและเหมาะที่จะเป็นเพื่อนในแบบนั้นนะมิสเตอร์ฟ
Fry.
Well,
ราย
yes, I am, actually.
ใช่ ใช่เลย
And are you familiar with the poorer districts of our city?
เธอคุ้นเคยกับเขตคนจนในเมืองของเราไหมล่ะ
Roughly.
ก็ไม่เชิงฮะ
Wonderful.
ยอดเยี่ยม
As it happens, I've been eager to tour the Devil's
งั้นเอางี้นะ ฉันจะพาไปทัวร์เดวิลแองเคอร์เอง
Acre.
ถ้าเธอสัญญา จะคุ้มกันฉันนะ
If you were to escort me, I'd be happy to assist you in your inquiry.
ฉันก็ยินดีที่จะช่วยเธอในการ สืบสวน
That strikes me as a dangerous idea.
นั่นดูเป็น ความคิดที่อันตรายมากนะครับ
Then it's settled.
ไว้คอยดูกันแล้วกันกลับมานี่
Come back here to Downing Street tomorrow night, 8 o'clock sharp.
ในคืนวันพรุ่งนี้ เพื่อไปยังดาวนิง สตรีท 2 ทุ่มตรง
Good day, Mr.
โชคดีมิสเตอร์ฟราย
Fry.
But I...
แต่ผมโชคดีมิสเตอร์ฟราย เอาแล้วเกี่ยวข้องกับ Devil Anchor ด้วยนะครับคือ Devil Anchor มันเหมือนกับมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งผมจำไม่ได้แต่มันเกี่ยวกับแหล่งเสื่อมโทรมของประเทศอังกฤษนี่แหละอ๋อสรุปก็คือได้เป็นเขตคนจนหรือว่าเขตสลัมนั่นเองนะครับโอเค ได้ชุดใหม่ของอีวี่ด้วยนะฮะยังรอเลยทีเดียว เอาไว้ไงนะฮะเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อกับเนื้อเรื่องหลักของ Sequence 7นะครับแล้วไงเดี๋ยวพบกัน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye เจ้ามาล่ะจะบวกเปล่าจะบวกก็มาแทงโชว์ท่านผู้ชมปิดคลิปเลยดิตีแน่ เขามาไล่ ตีแน่เสียบมาเลย ไปแล้วครับ bye <laughs>